ป๊าป๊า
ง่ายยังไง
มิ้นเสื้อผมขาดอ่ะ
เที่ยเสลอว่ะกูแม่งแต่งตัว
มาม่า
ร้านค้าครับ
พี่มิ้นเสื้อผมขาด
ไม่ใส่ใส่ชุดเดิมแหละ
ค้า
ไม่เอาบอกอย่าเป็นแบบ
ไอ ดี ห้าสองหก
มาม่า
ไม่เชื่อใจไม่ฟังหนู
ห้าสองหก
เข้มใหญ่ครับ
ไหนๆก็ไม่เคยเชื่อหนูอยู่แล้ว
ไม่เคยหรอกไม่เคยหาเรื่องดีๆให้กูหรอก
หมาเข้มใหญ่เข้มใหญ่
เร็วๆ
อะไรครับเนี่ย
ครับ
แป๊บนึงนะครับอะไรครับเนี่ย
เนี่ยสีผมเดียวกับหนูออกจะน่ารักชะมดดูเลย
กูจำซื้อจำสีไม่ได้ไง
ไม่สลิมด้วย
แรงนะสลิม เวลาพ่อก็ออกจากประเทศนี้ไปกูพูดแค่นี้แหละ
คนที่ฉีดยาไหมครับ
ไม่หนาวจัดนะ
แต่ว่าที่กูเกลียดผมตรงนี้ว่ะเหมือนเค้กเลย
คือถ้าเกลียดผมตรงเนี้ยบอกให้
อ้าว ไอ้แผนเพื่อน
เปลี่ยนชุด
ไอ้แผนเพื่อน
จะพอผม
คุณหมอคุณหมอชื่ออะไรนะครับ คุณหมอ คุณหมอ
ครับ
คนนี้ชื่ออะไรนะหมอ
มามาหน้าโรงพยาบาลหน่อย นาว
เนี่ยเหมือนแล้ว
โหครับฮัลโหล
ว่าไงครับ
อันนี้ใช่ที่โดนผมจับปะ
อือฮึ
ใช่กลุ่มนั้นไหมอ่ะ
ใช่ครับนั่นแหละ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวเรียกพวกคุณไปหน้าสอนอเลยด้วยครับ
ได้ครับ คุณตำรวจ
หมอหมอเขาเรียกคนได้เหรอครับ
คุณตำรวจรีบไปแจ็คเลยครับเดี๋ยวเขาหนีนะถ้าคุณแบบช้า
ใช่ผมนะครับ
เร็ว
เฮ้ย
ฉีดยาไหมครับ
เมื่อกี้
ครับ
เมื่อกี้
ผมใหญ่เลยครับ
โอเคครับ
หมอครับฉีดยาหน่อยครับ
ตรงไหนก็ได้แต่เปลี่ยนเสื้อ
เราที่ถูกคนที่ถูกจับอ่ะให้ไปสอนอ
หมอครับฉีดยาหน่อยครับ
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อตรงนี้แล้วกันเปลี่ยนเสื้อ
เรียบร้อยครับ
คุณผู้หญิงครับ
ไปไหนกันคดีมันหลุดแล้วมั้งหน้า
คุณผู้หญิงชื่ออะไร
ไม่รู้ว่า
หมอได้ยินเสียงผมไหมอะ
ไม่รู้ว่า
มันหลุดแล้ว
ฉีดยาไหมครับ
เลที่ได้ยินไหม
เกี่ยวเดียว
ได้ยินครับ
ข้างหน้าวะเนี่ยฉีดยาหน่อยหมอคนอื่น
พี่สกาย
เข็มเล็กเข็มใหญ่
ไปขวางเขาดิ
ไม่ดีนะ
ป้า
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ว่าไงหนี
แป๊บนึง
หนีเรียกกาย
เออพี่ได้ไปต่อยอะไรปะ
เออไม่ได้ต่อยเพิ่งไปฟาร์ม จริงจังเพิ่งไปฟาร์มมา
โอ้โหไอ้ที่กูนะ
มันหลุดคดีกี่นาทีแล้วประเด็นเนี้ย
ไม่ได้ต่อย
หลุดคดีห้านาที
โอเดแป๊บนึง
มาจากโปรเจกต์
แม่งเลย
ว่าต้องผ่าน
เราเลิกก่อนที่จะเลิกจับ
อันนี้หมอหมอเรียกคนฉีดได้ด้วยเหรอครับ
ว่าตำรวจเจอไปกี่นาทีฮะ
ชื่อชื่อชื่อสกายแม่งโหลวะเฮียมีแต่คนใจ
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
พอ
เรียบร้อยครับ
ไปที่อื่นดีกว่า
สวัสดีครับ อันนี้รถใครอะครับ รบกวนจอดได้เป็นที่เป็นทางเลยครับ
เคสล่าสุดที่คนโอ้โหเหี้ยไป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 
เฮ้ย ปีนรถกูไหมวะ เอาเอาไอ้นี่ เอา
พี่มาขามอยู่ไหม
เอาเอาฆ่าทิ้งเขาเลยดิ
ไปก็ เบิกรถสุลต่าน
โซลาตาน
สวย
ไปดิไปเลยป่ะ ไปเลยป่ะ
ไปนี่
ประกาศแล้วเราประกาศแล้ว
ตำรวจแม่งไม่จับวะทำไมมันไม่จับมันได้บอกวะ
ไม่รู้อะมันรอคุยเคี้ยมันคุยเคี้ยมันถอดสูทถอดเสื้อเนี่ย
ไปจอ
ข้องใจอะไรปะล่ะโยม
ถอดเสื้อไหม
มีมี story ห้ามถอดเสื้อนะครับ
มีจะเรียกถอดเสื้อนะครับ
เอ้ยอย่าถอดดิ
ไม่รู้อ่านไม่ได้เด้อ
อ๋อ
นี่มันโง่จริงๆเลยเนาะ
เอาเฮ้ยมึงปีนรถกูไหมเนี่ยไอ้เสื้อขาว ลำตัดพระนครเหรอลงรถ
เราแดกเลยไหมเราแดกเลยไหมฮัลโหลใครที่ผมปะ
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับแดกเลยครับแดกเลยครับ
ได้ยินครับว่าว่าแดกเลยได้ยินครับ
แดกเลยครับแดกเลยครับ
รอนะครับ รอนะครับคุณตำรวจ เพื่อนรอนะครับ
ได้ยินครับว่า
ตำรวจไม่ต้องสนใจนะครับคำพูด
รอนะครับ
ก็เขาไม่มา
เขาไม่มาเราประกาศแล้ว
เขาไม่มา
พวกผมยังมอบตัวพวกคุณเห็นขนาดนี้
แดกเลยครับแดกเลยครับ
ยังไม่จับ
แดกเลยครับตำรวจไอ้พวกชั่วพวกเนี้ยแดกให้หมดเลย
โอเคครับ ฮัลโหลครับ ช่วยผมออกความคิดเห็นหน่อยดิยศใหญ่ไม่มีอ่ะ
มันน่าจะแดกไปเลยนะเพราะเขาไม่มา
คุณก็ต้องแดกอยู่แล้วคุณตำรวจพวกผมยังมอบตัวเลย
ครับแป๊บนึงตำรวจขอคุยกันก่อน
พวกคุณพวกคุณเขาคุณเรียกแต่เขาไม่ไปอ่ะ
ผมเล่นใช่ไหมก็ก็ไม่เล่นก็ได้ก็ก็ไม่เล่นก็ไปฟาร์ม
แดกแดกเลยครับแดกเลยครับไล่แดก
ไม่เขาไม่ถึง
แดกอะไรอ่ะมีอะไรกันนะทำไมถึงแดกอ่ะ
แดกสุดเทาอ่ะที่เขาไม่ไปมอบตัวไงเราเกมกันเลย
อ๋อ
เออ แดกแล้วเขาไปแดกแล้วน่ะ
เออเรารอหน้าหน้าหน้านั้นเลยหน้าคุกเลย
เอางี้เอางี้ตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่สอนอแป๊บนึงครับขอไปเก็บรถก่อนรถดูรถด้วยมันหลาย
รอหน้าคุก
เดี๋ยวไปที่สอนอจบไหม
ไอ้เฮียมึงอย่าไปเป็นแบบมีชีวิตเลยอย่าไปแบบสลบไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็น
โทษทีครับ เลือดมันร้อนนะทีตาดำไปหน่อย
ตาแดงอันนี้ ตาแดงก้างเลยเนี่ย
ไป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 นะ
คุณคุณตำรวจไปรอที่สอนอก็ได้ครับ
ไปไปไปหน้าสอนอครับ
ครับครับคุณจับมาให้หมดแล้ว
ร้านอันหนึ่งได้ไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตาแดงก้ำกูตาแดงก้ำวันเนี้ยกูบอกอะไรกูตาแดงก้ำไอ้สัส
ไอ้กี้ขึ้นรถดิเฮีย ไอ้กี้เร็วๆไอ้ไฮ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  มานี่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 
อ๋ออ๋อโทษนะครับตั้งใจเนาะ
โจโจยังมีดราม่าด้วยขอแบบไม่เอาดราม่านะ
โอเคเพื่อนกูก็ดราม่าแค่อะไรหลบหลบเพื่อน มันก็ขัดกูบ้างก็ได้เพื่อน ความคิดเห็นนะเพื่อนอาจารย์เพื่อน
อ่า
อ่ะโทรศัพท์กูนี่มา
อ่า
มันไอแผนเพื่อน
เดินในสอนอเลยครับ
เข้า
ไปในสอนอเลยครับเข้าไปในสอนอด้วยครับ
ครับแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ตอนรอมายิงผมลงรถหน่อยครับผมลงไม่ได้ครับ
เอาเอาตำรวจ
ผิดคนครับผิดคนคนนู้นพูดแล้วตำรวจอ๋อ
โอ้อะไรเนี่ย
เข้าเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ ปลดล็อกแล้วครับ
ขาวร้องนอกนะสุดขาว
ปลดล็อกแล้วครับ
ใช่ครับพวกที่อยากมีบท
สุดขาวลองนอก
พวกที่อยากมีบทออกได้ไหม
ลองนอก
เขียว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 
อยากมีบท
ลองลองนอก
เอาพวกไม่มีค่าออกไป
ดีไม่มีค่าโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ดูดู
เด็กน้อยครับ
เย้เย้
อันนี้อันนี้ลองข้างนอกนะครับ
โอเคครับโอเคครับรีบๆทำคดีพวกเลยนะครับ
คนไม่เกี่ยวนี่เข้ามาได้เหรอ
ทำไมอ่ะสอนออ่ะเดินเข้าได้อะไม่ล็อก
เจเดอร์
ไม่เกี่ยวนะหัวเขียวไม่เกี่ยวกับพวกผมนะครับขอบอกไว้ก่อน
เด็กน้อยอะไร
หัวเขียวไม่เกี่ยว
ส่งมาได้ไหม
ทำไมเนี่ย
เยอะครับไอพวกสุดเทา ใช่ไหมครับเสื้อขาว
ต้องไปรวมทีมเลยเหรอแบบว่าไม่มีเพื่อนครบถึงขั้นต้องไปรวมพวกมาเลยเหรอ
คนกระจอก
ต้องไปแบบพี่ครับพี่ไปเปลี่ยนเสื้อขาว
รวมพวกกุ้ยข้างถนนมารวม
เสื้อขาวมาเลยครับ
กุ้ยข้างถนนมารวม
พี่ครับพี่ไปเปลี่ยนเสื้อมาเร็วๆครับพี่เร็วๆครับพวกผมโดนกระทืบไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไอ้ควายกระจอก
ครับผมไม่ได้รวมคนในประเทศมา
มึงไม่มีเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงเหรอวะกูถามจริง
ควรครับ
มึงต้องไปขอคนอื่นเขาใส่เสื้อมา แล้วเสือกเอาพวกกระจอกมาใส่ทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่
แต่ละคนนี่กระจอก
เกินไปเอาเปล่าเกินไป
เอาแบบเด็กน้อย
มึงโชคดีนะที่ตอนนี้ประตูมันมีมันกั้น
มึงยังไม่รู้เลยเหี้ยมัวแต่พามกันอยู่นั่นแหละ
ออกออกออกจากหน้าประตูให้ตำรวจเข้าหนะครับ
โป้เขาบอกว่าเรา
โอเคครับโอเคครับพี่ตำรวจครับโอเค
ทำไมอะปากกูอะทำไมอะก็ปากกูอะทำไมอะ
ทำไมอะเข้ามาครับตลอเข้ามาครับ
ก็ออกมาดิ
ไม่จะได้ว่า
เฮ้ยเฮียบอกว่าเรากระจอกแต่เมื่อกี้ไม่เห็นใครยืนสักคนเลยอ่ะ
อันนี้คือทางตำรวจประกาศไปแล้วรอบนึงนะครับก็ต้องรอสามสิบนาที
ได้นะจะนวลหรือไม้ผัดได้หมดนะ
ก็ยังอยู่ในอายุความคดีนะครับ
จะดวลหรือไม้ผัดก็ได้นะครับ
เฮ้ยโอใจ
แค่ห้าพันยังไม่มีปัญญาจ่ายเพื่อนกูเลยเฮีย
มึงโง่
ใจเย็นครับใจเย็น
ยังใส่อยู่ต่อหรือเปล่าอะสูตรเทาอะ
เป็นหลบหนีแล้วก็ทะเลาะวิวาทนะครับ
จะเล่นแบบไม่มีเสื้อ
หลบหนีเรื่องอะไรครับหลบหนีเรื่องอะไร
ก็หลบหนีตอนเราไปจับคุณครั้งแรกครับตอน
ตัวหาผม
ก็เรียนเชิญมาแล้วมัน
คุณไม่ได้แจ้ง
หมัดผมมันมีเนมมาดิ
ไม่ได้เลยอ่ะผมรู้
เงาไม่พูดเงาไม่พูด
ไปโรง
แดงบางประกงไม่เอาไม่พูด
อ่านอ่านทวิตบ้างครับตำรวจเขาโพสต์ถึงคุณอยู่เนาะ
เออ ทวิตไปแล้วนะ
แต่ว่าเขานอนโรงพยาบาลกัน
อ่านภาษาคนไม่
โพสต์ทวิตตั้งนานแล้วครับ
ตอแหลครับสูตรเทา
เราใส่อ่านภาษาไทยไม่ออกไอ้เหี้ย
ใจเย็นครับ
ไม่ต้องเสือกครับ ไม่ต้องเสือกครับ
ว้าเกินไปหรือเปล่าคำพูดคำจาเกินไปหรือเปล่าต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะเกินไปหรือเปล่า
ไม่ครับ อันนี้คุณตำรวจคุณตำรวจเป็นคนแจ้งคดีหรือประชาชนหน้าสนครับแจ้งคดีนะครับตำรวจเห็นว่าพูดไม่หยุดเลยอ่ะ
งั้นมาข้างในดีกว่ามาข้างในดีกว่า
ไม่ได้พูดอะไร
ไม่ผมผมว่า
คุณหรือเปล่าที่พูดไม่หยุดเอาผมถามคุณหรือเปล่าที่พูดไม่หยุด
เออจะเอาไปหน้าสอนอ
คุณดูสิครับเขากลัวคุณตำรวจครับเขาบอกจะเอาไปครับ
เอาล่ะก็มาดิจะนวลหรือไม่ผัดมาดินวลหรือไม่ผัดมาดิเรียงตัวมาเลย
จะหลุด
ก็มาเลยก็มาเลยครับก็มาเลยครับหมัดผมไม่ฟรีดิโทษทีครับหมัดผมไม่ฟรีดิ
โฟไปโฟ
หมัดกูไม่ฟรีดิโทษทีพ่อหนุ่ม
ไปไปหน้าหน้าหน้าคุกด้วย
ได้
ทำเฮียอะไรหน้าคุกมึงรอฟังมันดิ
เออรอฟังก่อนดิ
แล้วใครมันด่าไว้เฮียมันแหลกวะ
เลยอยากรู้ว่าตัวไหนแค่นั้นแหละ
เชี่ยฉลามเหลือเชี่ยไปไปไป
อ่ามันไม่
เอาให้เต็มเอาคันนี้ให้เต็ม
แล้วมึงว่างกี่คนนะไม่กลัวรถกูมาคันนึงอะ
จน
พูดมาชิบหายอ่ะ
ไอ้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 เด็กน้อยแก๊งเองใช่ไหม
ฮะ
ไอ้เด็กน้อยอ่ะที่มันบัฟเก่งๆอ่ะ
ใคร
ไอ้เด็กปากไอ้พวกหัวเขียวปากหลามนั่นไงฉลามอ่ะ
อ๋อไอ้ฉลามไม่รู้
ใช่เหรอไม่รู้อ่ะมันโคตรชอบอะไรใช่ไหมไปตั้งเป็นแก๊งอะไรสัตว์
ใช่เหรอเอ้ามันมันรับช่วยเราเหรอหรือว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะเอาเข้าไปไหนหมดเลยเนี่ยเอาเพื่อนเล่นรถมา
เสียงเองไม่ไหวแล้วเว้ยเอาอะ
ขอโทษทีครับเอ้ยโอ้โห
เอ้ยแต่
รู้รู้นี่รู้ว่านี่คันเดียวในประเทศนะนี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เรือตาล คันเดียวในประเทศตอนนี้
นับคนก่อนไหมนับคนก่อนไหมเหมือนจะเกิน
มันบอกว่าสู้มันไม่ได้ใช่ไหมมันยังโดนกูซุนมันกระโดดหนีข้ามรั้วอยู่เลย
มึงเห็นมันไหมมันมากี่คนแล้วเรามี
วันนี้กูมีเรื่อง
คนเกิน
ถ้าถ้าถ้าเกินเนี่ยเดี๋ยวผมออกให้ผมจะไปนอนละ
คือผู้หญิงวิ่งมาเว้ย
กูมีเรื่องไม่พักเลยอะแผล
นับนับนับหน่อยนับหน่อยแสนแสนนับหน่อย
สิบสิบถ้าตรงเนี้ยตรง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 เนี้ยไม่เพิ่ม
พักเลยนะแผลวันนี้
ตรงเนี้ยไม่เพิ่มมาสิบพอดี
มีมีใครจะมา มีใครจะมามั่ง มีใครจะมา
ไม่มีไม่มีแล้ว
เออพวกมันเลยสิบนะพวกมันมีสิบสองคน
สิบสอง
มันเกินมันเกินมันได้แค่สิบไหม
ได้แค่สิบ
แล้วพวกมันมีเท่าไหร่
วิ่งใส่ใส่สูทเทามาเลย
มึงก็ไม่เกินเลยกูก็อยาก
จริงเหรอ
นอน
เออผู้หญิงมันวิ่งมาตอนสุดท้ายมันมาบัฟกูมันหล่อ
ผู้ผู้หญิงอะปากปากแซ่บจัดเลย
วิ่งไปเลย
อ่างั้นก็เอาตรงนี้แหละ
ใครจะซูนในผู้หญิงขอให้ยับ
ไอ้
ใครจะปากแซ่บก็เรื่องของมันผู้ยงผู้หญิงก็ต่อยให้มึงไม่สวยไปเลย
เคลียร์เคลียร์พื้นที่กูด้วยกูเสือข้างหลังด้วยเดี๋ยวเจ็บ
บอกบอกมันดีบอกมันดีสัญญกรรมราคาถูกมึงอยากได้เปล่า
อ๋ออะไรวะ
สัญญกรรมราคาถูกเดี๋ยวกูจัดให้บอกมันดิ
แล้วคือผู้หญิงใช้หมัดอีโมต่อยอะ
ราคาถูก
อีโมกอดอกเออหมัดอีโมกอด
เออมันนำทำไมวะเหมือนเท่มาก
ไม่ไม่แล้วไอ้ฉลามนี่มันใครอะ
เออไอ้ฉลามนี่ใครอ่ะ
แม่งลำพังก็ด่าทั้งเราด่าทั้งมันไอ้เหี้ย
โอ้ย
มันใช่เราหรือใช่มันเนี่ย
แต่มันไปบัฟพวกนั้นประเด็นอะ
ควายเขาให้อยู่ในคอกไม่ใช่ครับทำไมแม่งอยู่ในคุกวะ
เจ๊
เฮ้ย
โอ้โห
เอ๊บเอ๊บ
อ๋อ
เอ๊บเอ๊บเฮ้ย
ขอร้องอย่าแอคครับขอร้อง
เพื่อนมึงอะแอคหัวแดงอะ
ขอร้องอย่าแอคได้ป่ะครับ
ภาพบอกกูต่อยกระจอกกระโดดหนีกูข้ามรั้วไอ้เหี้ย
เอ๊บเอ๊บเอ๊บเฮ้ย
สภาพคนหน้าแก
เลยเหรอวะ
จำจำไว้นะครับ คนโง่ๆก็สมควรที่จะอยู่ในนั้นแหละ
เอ๊บเอ๊บ
ครับผมของครับ
อุ้
ยโลใบซะแล้ว
เดี๋ยวครับคุณตำรวจครับมันให้มันให้อาหารสัตว์ตรงไหนครับคุณตำรวจมันให้ผัดผมไหมครับ
เบาเบาลูกเบา
นี่ใครเนี่ยอยู่ดีไปด่าเขาเฉยเลย
ไม่ได้เลยไอ้หนุ่มคนนี้ไม่ได้เลย
คือคือตอนนี้เดี๋ยวนี้คือมาคุมตรงนี้แล้วเหรอครับ คุณตำรวจเมื่อกี้ไม่เห็นมาคุมเลยอ่ะ
จำไว้นะครับ ผมชื่อแสะแค่นั้นแหละ
อะไรตำรวจอะไรของเขาวะข้างในอะ
คือผมหน่อยสิ
อะไรของเขาอะ
ไม่ต้องคุมก็ได้ครับเดี๋ยวผมคุมให้ครับ คุณตำรวจปลอดภัยแน่นอนหายห่วงครับผม
คุณตำรวจคุมผมหน่อยสิ
ไอ้ขี้คุก
แซมแซมนับเพิ่มหน่อยเดี๋ยวทำไมมีสิบสิบสองคนอ่ะ
กูไม่ติดครับ กูชื่อฉลาม
เนี่ย ใครนับเพิ่มสองคนอ่ะนับนับใหม่ดิ
โอ้โหโคตรลาวเลย
ใช่ป่ะ
ไม่เราเราเท่าเดิมพี่
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ไอไอฉลามไม่เกี่ยวใครก็ไม่รู้
เออว่ะ
เลือน
เรื่องฝั่งนู้นไงฝั่งนู้นไงใครอ่ะ
ไม่ฝั่งนู้นก็มันที่มันอยู่ตอนแรกอะตอนที่นับอยู่แล้ว
ไม่ใช่เองนับตรงนี้ดินับลองนับตรงนี้ดิสิบคนแล้วนี่
หัวดำนั่นนายก
ไม่ไม่
นายก
นายกนายกพี่ชับบี้ชับบี้
อ๋อโอเคเสื้อขาวนะ
เนี่ยพวกพวกนี้คือพวกไม่มีเพื่อนเหรอแล้วก็แบบไปรวมกันมาอย่างเงี้ยเหรอ
พวกเลย
โคตรเชื่อเพื่อนแก๊ง
ไม่มีเพื่อนไอ้เหี้ย
แก๊งพี่ช่วยผมหน่อยพี่ช่วยผมหน่อย
มันมันรวมแบบมันรวมแบบ
แก๊งไม่มีอะไรครบไอ้เหี้ย
ไม่มีปัญญา
ไอ้เหี้ยกับพวกมึง
เพื่อนดีๆมา
ครับ
มันรวมมันรวมเด็ก
พอมีเนมครับพอแก๊งพอมี
เขาเก่ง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 
เริ่มมีปากแล้วเพื่อนพูดปั๊บเริ่มมีปากเลยเพื่อนไม่พูดนี่ไม่มีปากแล้ว
ก็เหมือนมันไงเด็กน้อยเหมือนกันแหละ
เด็กไหนควาย
ไอ้พวกนี้ไม่ได้อะไร
สรุปสรุปมันให้อาหารผ่านผ่านกระจกได้ไหมครับ
โอ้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  ใจเย็นเนาะใจ
โอ้ไม่ลองนะ
ไม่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 สรุปสรุปนี่คือแม่ให้กินนมหรือยังอ่ะ
จะซื้อนมกลมกล่องให้กินนะหนุ่มนี่
จะจะจะ
หรือว่าอะไร
จะบัฟ
แม่แบบ
จะบัฟอะไรก็เราเราเราดูดูกฎด้วยนะครับ จะบัฟอะไรดูกฎด้วยนะครับ
ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้บัฟถึงนะผมด่าแก่ที่บ้าน
มันมีรอบนึงนะมีคำนั้นหลุดออกมา
ผมผมผมเตือนครับผมเตือนอันนี้ผมผมเตือนเราทั้งสองฝ่ายแหละครับโอเคนะครับครับครับเล่นกันระวังระวังด้วยครับ
ครับมีรอบนึงก็เหยียดประเทศ
ตั้งชื่อให้ข้างทาง
เหยียดเชื้อชาติเนาะ ไม่พูดเฉย
ข้างทางแก๊ง
ทำไมโลกสวยอ่ะอยู่ก็โลกสวยขึ้นมาเป็นอะไร
ไม่ได้โลกสวยเนาะ
อยู่ๆก็โลกสวยขึ้นมาไอ้เหี้ยยังไม่เคยด่าคนไอ้เหี้ย
อย่าปัญญาอ่อนนะอย่าปัญญาอ่อนตอแหลจะปากตอแหล
เหี้ยสวย
มึงกับกูอะทุกเมื่อชนได้ตลอดครับน้องแค่นั้นแหละ
โนเฟรนแก๊งอ่ะเหี้ยแก๊งเนี่ย
ไอ้น้องมึงครับ
พอมีเนมพอมีเนม
มีลูกคนเดียวน้อยควายไอ้น้องมึงครับคุณลูกคนเดียวครับ
กับคุณล่ะครับคุณก็มีเนมเนาะผมก็ไม่มีเนมเนาะทำไงได้โดนหมัดโนเนมต่อยอุ้ยอันนี้ก็เอานะไม่พูด
แต่ว่าเมื่อกี้นอนนอนตายตายแต่คาตีนกูหลายตัวเลยนะ
ค่อยรู้เรื่อง
มีเยอะกว่านี้หรือเปล่า
ก็ไม่ได้ตึงอะไรเลยนะ
ไม่ต้องแอคต่อหน้าสาวนะครับขอเราไม่ต้องแอคต่อหน้าสาวนะ
ไม่ต้องมาพูดแบบเสียง boxing กับผมนะ
กูไม่ได้ boxing นะควายโง่เชี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้ควายไอ้โง่
สภาพไอ้เหี้ย
ภาพเลยมึงไงเชี่ยมีเด็กข้างทาง
เอาไง
ลิ้นไก่คือแบบลิ้นไก่
ก็เข้าไปดีก็เข้าไปดี
ก็เข้าไปดีก็เข้าไปดี
พยายามแบบ
ตาแดงกามตาแดง
ไก่จะเข้าไปในคออยู่แล้วอ่ะเอาออกมาก่อนนะ
กลัวก็กลัวว่าเชี่ย
ที่คอนี่โยกนี่เป็นสันนิบาตเหรอครับถามจริง
คือแบบพยายามดึงคอพยายามดึงคออะไรเงี้ย
อะไรนะคุณตำรวจ
ดึงหน้าไม่พอ
แบบเออสวัสดีครับ
คำพูดต้มยำก็ทำต้มจืดเหรอหรือไง
นะพวกเขาในที่มีกี่คนอ่ะ อันนี้อยู่ข้างนอกก็เป็นสิบเอ็ดคนใช่ไหม
ต้องไงล่ะครับ ถึงจะแบบตึง
ลงลงมาเลยก็ได้ครับผม ลงมารอเพื่อนข้างหน้าเลยก็ได้นะ เลิก
ว่าไงว่าไง
นับดีมีกี่คนอ่ะ ในรถอีกหนึ่ง
รถสีส้มนับไหมเนี่ย
ไม่ที่อยู่กับตำรวจอ่ะหนึ่งคน
หนึ่งสองสี่หกแปดเก้าสิบสิบคน
รอแป๊บนึงนะ คนนี้ใช่ไหมเนี่ยเขาเต่าขาวหัวทองเนี่ยใช่ปะ
สิบเอ็ดดิ
พวกเราไหมเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ย
พวกเขามีสิบเอ็ด
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เออใจเย็นนะครับผมแค่มาดูหน้าคนขี้โคกครับ แล้วคุณตำรวจมาทำไมครับเนี่ย
แวะผ่านมาดูครับ
อ๋อครับ มันมีไม่ตำรวจมาแล้วครับนั่นน่ะ
โอเคครับ
ครับ อันนี้อันนี้
เราก็ทำงี้แต่คนเราเกินตอนนี้นับใหม่ไหม
นับนับ
เดี๋ยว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 เรียกเรียกรวมนี้ก็ได้มันจะได้ดูง่ายๆหน่อย
นับเลย เดี๋ยว อ่ะนับเลยนับเลยอยากนอนแล้วเนี่ย
ไปไหนหมดแล้ว
ว่าจะไปแต่เที่ยงคืนนี่
หกแปด เก้าตอนนี้เก้า ตอนนี้มีเก้านับคนนู้นไม่ได้คนนู้นที่ยืนอยู่นะ
ตรงนู้นด้วยสิบ
สิบแล้วก็สิบเอ็ดอยู่กับตำรวจ
อ่ะงั้นตรงสิบเอ็ดอย่ามานะ
งั้นนั้นผมผมบอกให้ใครอ่าแม่งสู้รถต่างกิฟกุญแจให้กันไม่ได้วะ ไอแผนเอาไว้ขับมาเพื่อน ไอแผนเพื่อนเอาไว้ขับไหมสุลต่านอ่ะ
ครับครับครับขอ
มาเนี่ยมาเนี่ย ไม่รักษาเท่าชีวิตเราไหม
ฮะ ไปนอนแล้วนี่
ไอดี
ไอดีห้าหกสองห้าสองหกห้าสองหก
ไม่ได้เหรอเพื่อน เอ็งก็จอดไกลๆหน่อยวะสุลต่านเนี่ย
ฮะ
กินไม่ได้วะเดี๋ยวให้ข้าไปเก็บเลยวะ เอ็งเอ็งไม่เปิดรถเปิดรถเองปะเข้ามาในปัญหาเพราะว่า แก๊งพวกนั้นแบบมันจ้องสุลต่านอะนะ ใช่ไหมเดี๋ยวพาไปเบิกรถมันคนไม่พอนะรถอ่ะสี่ห้าหก เจอกันเพื่อนโชคดี
โอเค
ชักศึกเข้าบ้าน